หยุดสักนิดก่อนจะเลื่อนผ่านสิ่งนี้ เพราะสิ่งที่ฉันกำลังจะเล่า อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณไปตลอดกาล หลายคนพยายามแล้ว แต่กลับรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทั้งที่ตั้งใจและทุ่มเทเต็มที่ ถ้าฉันบอกว่า ความลับไม่ใช่แค่ทำยังไงให้สำเร็จ แต่มันอยู่ที่พลังงานที่คุณปล่อยออกไป คุณจะเชื่อไหม วันนี้ฉันจะเผยเจ็ดกฎแรงดึงดูดจากจักรวาล ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจและใช้พลังงานนี้ดึงชีวิตที่คุณฝันได้จริงๆ กฎแรงดึงดูดไม่ใช่แค่เรื่องคิดบวกหรือความฝันลมๆแล้ง แต่มันคือพลังที่มีอยู่ในตัวคุณ ที่จะเชื่อมต่อกับจักรวาลอย่างลึกซึ้ง และเมื่อคุณเข้าใจมันอย่างแท้จริง คุณจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มต้นที่ภายในของคุณ พร้อมหรือยังที่จะเรียนรู้และใช้เครื่องมือเปลี่ยนพลังงานเพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามา ฉันจะพาคุณไปรู้จักกฎแรงดึงดูดเจ็ดข้อ ที่ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ แต่เป็นกฎจักรวาลที่ใช้ได้จริง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ฉันจะแบ่งปันวิธีปฏิบัติที่คุณทำตามได้ทันที เพื่อให้ผลลัพธ์เห็นได้ชัดเจน นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นกุญแจที่จะช่วยเปิดประตูชีวิตใหม่ของคุณ ถ้าคุณพร้อม ฉันเชื่อว่าคุณจะรู้สึกถึงพลังงานที่เปลี่ยนแปลง และชีวิตที่ดีกว่าแน่นอน จำไว้นะ จักรวาลไม่เคยปฏิเสธสิ่งที่คุณเป็น แต่จะตอบสนองพลังงานที่คุณส่งออกไป ถ้าอยากรู้วิธีปรับพลังงานตัวเองให้สอดคล้องกับสิ่งที่ฝัน ก็อย่ารอช้า เรามาเริ่มต้นด้วยกฎข้อแรกกันเลยค่ะ กฎข้อที่หนึ่ง คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ กฎนี้คือหัวใจของกฎแรงดึงดูดทั้งหมดค่ะ จักรวาลจะไม่ตอบสนองแค่สิ่งที่คุณพูดหรือคิด แต่จะตอบสนองพลังงานที่คุณแผ่ออกมา ถ้าคุณแค่อยากได้ แต่ในใจยังเต็มไปด้วยความกลัวหรือความไม่มั่นใจ จักรวาลก็จะสะท้อนพลังงานเหล่านั้นกลับมาให้คุณ ลองสังเกตดูนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ความรู้สึกคู่ควรและมั่นใจในตัวเอง คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้คุณดึงดูดสิ่งนั้นได้ การใช้คำพูดเสริมพลัง หรือ affirmation ควบคู่กับการรู้สึกจริงใจเป็นวิธีที่ดีมากค่ะ เช่น ฉันคู่ควรกับความสำเร็จและความสุข และต้องรู้สึกถึงความจริงในใจไม่ใช่แค่พูดผ่านๆ เมื่อคุณฝึกฝนให้พลังงานภายในสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งเหล่านั้นจะเริ่มเข้ามาในชีวิตคุณอย่างเป็นธรรมชาติ และไม่ต้องพยายามมาก สิ่งสำคัญคือการปล่อยวางความกลัวและความสงสัยที่ยังติดอยู่ในใจ เมื่อคุณเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด พลังงานนั้นจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเอง อีกเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยได้คือการทำสมาธิและฝึกสังเกตความคิดตัวเองค่ะ มันช่วยให้คุณเข้าใจพลังงานที่ปล่อยออกไป และปรับเปลี่ยนได้ง่ายขึ้น เพราะในที่สุด สิ่งที่คุณเป็นจะเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งเดียวกันเข้ามาในชีวิต
กฎข้อที่สองจักรวาลตอบสนองตามความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของคุณคือภาษาเฉพาะที่จักรวาลใช้สื่อสารกับคุณ ไม่ใช่แค่ความคิด แต่เป็นพลังงานที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณรู้สึกจริงๆ เมื่อคุณส่งความรู้สึกดี มีความสุข หรือมั่นใจออกไป จักรวาลจะส่งสิ่งดีๆกลับมา แต่ถ้าคุณรู้สึกกังวล กลัว หรือเครียด พลังงานเหล่านั้นก็จะสะท้อนกลับเช่นกัน ความรู้สึกเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่มีผลอย่างมหาศาลต่อชีวิตคุณ การฝึกรับรู้และจัดการความรู้สึกจึงเป็นขั้นตอนสำคัญในการใช้กฎแรงดึงดูด คุณสามารถฝึกการรู้สึกในแง่บวก เช่นการขอบคุณ หรือจินตนาการถึงสิ่งที่ต้องการอย่างมีความสุข สิ่งนี้จะเปลี่ยนคลื่นพลังงานที่คุณส่งออกไป ทำให้ผลลัพธ์ที่ได้เปลี่ยนไปในทางบวก เครื่องมือหนึ่งที่ช่วยได้คือการทำสมุดบันทึกความรู้สึก ทุกวันให้จดบันทึกว่ารู้สึกอย่างไร และพยายามหาวิธีเปลี่ยนความรู้สึกลบเป็นบวก ยิ่งคุณฝึกมากเท่าไหร่ จักรวาลก็จะตอบสนองด้วยสิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกดีๆ จะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความสำเร็จและโอกาสในชีวิตคุณ นอกจากนี้การฝึกการหายใจลึก และการทำสมาธิยังช่วยให้คุณอยู่กับปัจจุบัน เมื่อลมหายใจสงบ ความคิดและความรู้สึกที่เครียดก็จะลดลง คุณจะสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาลได้ง่ายขึ้น และปรับพลังงานของตัวเองให้เข้มแข็ง สิ่งนี้ทำให้คุณส่งความถี่พลังงานที่ถูกต้องไปยังจักรวาล อย่าลืมว่าการยอมรับและเข้าใจความรู้สึกของตัวเองเป็นจุดเริ่มต้น ไม่ใช่การปฏิเสธหรือซ่อนมันไว้ แต่ให้ยอมรับว่าคุณเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกหลากหลาย จากนั้นค่อยเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกในทางที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างตัวเองกับความรู้สึก จะทำให้คุณมีพลังมากขึ้น สุดท้ายนี้ เมื่อคุณรู้จักพลังของความรู้สึกและฝึกฝนมัน จักรวาลจะเริ่มตอบสนองคุณอย่างสอดคล้องและชัดเจนมากขึ้น คุณจะเห็นว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปตามที่คุณต้องการจริงๆ และนี่คือก้าวสำคัญที่จะพาคุณไปสู่ความฝันในที่สุด กฎข้อที่สาม การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการวางใจในกระบวนการจักรวาล หลายคนเข้าใจผิดว่าการปล่อยวางหมายถึงการยอมแพ้หรือละทิ้งความฝัน แต่จริงๆ มันคือการวางใจในจักรวาลที่มีเส้นทางของมันเอง การปล่อยวางทำให้จิตใจสงบลง ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไป พลังงานภายในไหลเวียนอย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นและเปิดรับโอกาสดีๆ เมื่อใจสงบ เราก็ดึงดูดสิ่งดีได้มากขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราหยุดลงมือทำ แต่คือการตั้งใจเต็มที่โดยไม่กังวลกับอนาคต การยึดติดกับความกลัวและความเครียดจะทำให้พลังงานติดขัด แต่เมื่อเราวางใจในจักรวาล สิ่งดีๆจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมอย่างไม่ต้องเร่งรีบ การวางใจช่วยให้เราเปิดรับโอกาสใหม่ๆ อย่างใจเย็นและมั่นใจ วิธีฝึกปล่อยวางที่ดีคือการทำสมาธิและฝึกหายใจอย่างลึกๆ มันช่วยคลายความเครียดและทำให้จิตใจมีสมาธิมากขึ้น การหยุดคิดวนอยู่กับความกังวลช่วยเปิดช่องว่างให้พลังงานใหม่ไหลเข้า คุณจะเริ่มรู้สึกสงบและผ่อนคลายมากขึ้นในชีวิตประจำวัน ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนขึ้น อีกเครื่องมือที่ช่วยคือการเขียนบันทึกหรือพูดคุยกับตัวเอง การระบายความคิดลบออกมาช่วยปลดปล่อยความกดดัน และคำพูดให้กำลังใจตัวเองช่วยเสริมพลังใจที่เข้มแข็ง การเข้าใจและเมตตาตัวเองคือกุญแจสำคัญของการปล่อยวาง เมื่อใจอ่อนโยนขึ้น ชีวิตก็จะมีความสุขและสมดุล จักรวาลตอบสนองพลังงานที่เราปล่อยออกไปอย่างตรงไปตรงมา ถ้าเราปล่อยวางด้วยความเชื่อมั่นและความสงบ สิ่งดีๆจะไหลเข้ามา แต่ถ้าเรายังยึดติดและวิตกกังวล สิ่งนั้นก็จะหนีไป การปล่อยวางเป็นการเปิดพื้นที่ให้โอกาสใหม่ๆได้เกิดขึ้น นั่นคือพลังมหัศจรรย์ที่คุณต้องฝึกฝนและเข้าใจ คุณอาจเริ่มจากการตั้งใจปล่อยวางเรื่องเล็กๆในชีวิตก่อน เช่น ปล่อยวางความคิดลบ ความโกรธ หรือความเครียดจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา เมื่อทำได้ดีแล้ว คุณจะเห็นว่าชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ความรู้สึกหนักใจค่อยๆเบาลง และคุณจะรู้สึกอิสระทางใจ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างพลังงานใหม่ที่ดี เมื่อคุณวางใจและปล่อยวางได้อย่างแท้จริง คุณจะสัมผัสได้ถึงความสงบและความสุขในใจอย่างลึกซึ้ง ชีวิตจะไหลไปอย่างราบรื่น และสิ่งที่คุณต้องการจะเข้ามาเอง ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบหรือบังคับตัวเอง แค่เปิดใจ รับฟัง และเชื่อมั่นในพลังของจักรวาล
กฎข้อที่ สี่ พลังของความคิดบวก คือแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีเข้ามา ความคิดบวกไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกดีๆ แต่เป็นพลังงานที่ส่งผลโดยตรงต่อจักรวาล เมื่อคุณโฟกัสที่สิ่งดี สิ่งดีจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณอย่างไม่รู้ตัว มันเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งเดียวกันมาหาคุณอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการรักษาความคิดบวกจึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่คุณฝันไว้ ลองสังเกตตัวเองเมื่อคิดบวกแล้ว สิ่งรอบตัวจะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ความคิดลบจะดึงดูดพลังงานลบเข้ามาเช่นกัน เมื่อเราจมอยู่กับความกลัว ความกังวล หรือความไม่มั่นใจ จักรวาลก็จะตอบสนองด้วยเหตุการณ์ หรือคนที่มีพลังงานในทิศทางเดียวกัน แต่ความคิดบวกทำให้พลังงานของเรามีความสว่างและชัดเจนขึ้น นั่นคือเหตุผลที่การเปลี่ยนความคิดเป็นเรื่องที่สำคัญมาก วิธีเริ่มต้นง่ายๆ คือการฝึกบอกตัวเองด้วยคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ เช่น ฉันมีความสามารถ หรือสิ่งดีๆกำลังมาถึงฉัน คำพูดเหล่านี้ช่วยเติมเต็มพลังบวกให้กับจิตใจ และค่อยๆ ปรับเปลี่ยนความเชื่อในใจให้กลายเป็นบวกมากขึ้น ผลลัพธ์จะเริ่มสะท้อนผ่านเหตุการณ์ที่ดีในชีวิตคุณ นอกจากนี้การอยู่ใกล้คนที่มีพลังบวกก็สำคัญมาก เพราะพลังงานของคนรอบข้างจะส่งผลต่อความคิดและอารมณ์ของเรา เลือกที่จะอยู่กับคนที่สนับสนุนและสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ หลีกเลี่ยงสถานการณ์หรือคนที่ทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อย หรือท้อแท้ พลังบวกจะสะสมและขยายตัวผ่านการเชื่อมโยงเหล่านี้ อีกเครื่องมือที่ช่วยได้คือการฝึกขอบคุณทุกวัน การจดบันทึกสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่รู้สึกขอบคุณ ช่วยเปลี่ยนพลังใจ มันทำให้คุณโฟกัสที่สิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ขาดหรืออยากได้ พลังแห่งความขอบคุณเป็นเหมือนการส่งสัญญาณบวกถึงจักรวาล ทำให้สิ่งดีๆ กลับมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึง แม้ว่าจะมีวันที่รู้สึกท้อหรือคิดลบ ก็ไม่เป็นไร การยอมรับความรู้สึกนั้น และพร้อมกลับมาสร้างความคิดบวกใหม่สำคัญกว่า อย่าตัดสินตัวเองเมื่อรู้สึกแย่ แต่ให้ใช้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง พลังงานในใจเรายืดหยุ่นและเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ถ้าคุณเลือกจะเติมเต็มด้วยพลังบวก จักรวาลก็พร้อมจะตอบรับเสมอ ความคิดบวกจึงเป็นเหมือนแสงสว่างในความมืด ที่นำทางให้ชีวิตคุณก้าวไปในทางที่ดีที่สุด ฝึกฝนและรักษาพลังงานนี้ให้คงที่ คุณจะพบว่าชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งดีๆจะไหลเข้ามาเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันแห้ง นั่นคือพลังแห่งกฎแรงดึงดูดที่คุณสามารถใช้ได้ทุกวัน
กฎข้อที่ ห้า การปล่อยวาง คือกุญแจสำคัญสู่การรับสิ่งใหม่
การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเลิกฝันหรือหยุดพยายาม แต่เป็นการเปิดใจให้จักรวาลได้ทำงานอย่างเต็มที่ โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์เกินไป เมื่อคุณปล่อยวาง ความเครียดและความกังวลจะลดลงอย่างมาก ซึ่งช่วยให้พลังงานของคุณเบาและเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ นี่คือจุดที่การดึงดูดสิ่งดีๆเริ่มเกิดขึ้นง่ายขึ้น คนที่ยึดติดกับความต้องการมากเกินไป จะสร้างแรงต้านในพลังงานของตัวเอง เพราะความกลัวที่จะไม่ได้สิ่งที่หวังไว้ทำให้จักรวาลได้รับสัญญาณขัดแย้ง แต่เมื่อคุณรู้จักปล่อยวาง และมั่นใจว่า สิ่งที่ดีที่สุดกำลังจะมา จักรวาลจะจัดสรรสิ่งที่เหมาะสมและดีที่สุดให้กับคุณอย่างสมบูรณ์แบบ การปล่อยวางจึงไม่ใช่เรื่องของการแพ้ แต่เป็นการให้โอกาสตัวเอง วิธีฝึกปล่อยวาง เริ่มจากการตระหนักรู้ความคิดและความรู้สึกของตัวเอง เมื่อมีความต้องการหรือความคิดติดลบเกิดขึ้น ให้ยอมรับและปล่อยผ่านไป อย่าเก็บมันไว้หรือบังคับตัวเองให้คิดบวกทันที เพราะจะเพิ่มแรงกดดัน แต่ให้ใช้วิธีหายใจลึกๆ และบอกตัวเองว่า ฉันปล่อยวางแล้ว นี่คือการฝึกพลังงานภายในที่สำคัญมากต่อการดึงดูด การทำสมาธิและการฝึกสติ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ปล่อยวางง่ายขึ้น เมื่อใจสงบ คุณจะมองเห็นภาพรวมและเข้าใจว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตามเวลา การอยู่กับปัจจุบันช่วยลดความวิตกกังวลในอนาคตและอดีตได้อย่างมาก ลองฝึกสมาธิวันละไม่กี่นาที จะช่วยให้คุณค่อยๆปล่อยวางได้จริง และทำให้พลังงานดึงดูดของคุณชัดเจนและแรงขึ้นทุกวัน นอกจากนี้ การเขียนบันทึกความรู้สึกและความคิดก็ช่วยปลดปล่อยใจได้ดี การเขียนลงไปในกระดาษช่วยทำให้คุณไม่ยึดติดกับความคิดเหล่านั้นมากเกินไป เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ลองฉีกหรือทิ้งมันไป เพื่อเป็นการสัญญาณการปล่อยวาง นี่คือวิธีง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้ทันที เพื่อเคลียร์พลังงานด้านลบ และเปิดพื้นที่สำหรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา ต้องจำไว้ว่าการปล่อยวางไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในวันเดียว มันเป็นกระบวนการที่ต้องฝึกฝนและให้อภัยตัวเองเสมอ เมื่อคุณล้มเหลวหรือกลับไปยึดติดอีกครั้ง อย่าตำหนิตัวเอง ให้ถือเป็นบทเรียนและเริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจและเมตตา เพราะจักรวาลจะช่วยคุณทุกครั้งที่คุณพร้อมจะปล่อยวางอย่างแท้จริง ในท้ายที่สุด การปล่อยวางช่วยให้คุณปลดปล่อยพลังงานที่เกาะติดไว้ และเปิดโอกาสให้ชีวิตของคุณได้รับสิ่งใหม่ๆที่เหมาะสมและมีความหมาย นี่คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณสร้างชีวิตตามความฝันได้อย่างแท้จริง ฝึกปล่อยวางอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณจะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์ จักรวาลกำลังรอคุณเปิดใจเพื่อรับสิ่งดีๆที่พร้อมจะมา
กฎข้อที่ หก การขอบคุณเป็นพลังงานแม่เหล็กที่ทรงพลัง การขอบคุณไม่ใช่แค่คำพูดที่สุภาพ แต่เป็นพลังงานที่ส่งสัญญาณถึงจักรวาล เมื่อคุณแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจ พลังงานของคุณจะเปล่งประกาย และดึงดูดสิ่งดีๆ ขอบคุณสำหรับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน จะช่วยเพิ่มความสว่างในจิตใจ สิ่งนี้ทำให้คุณโฟกัสที่สิ่งที่มีมากกว่าสิ่งที่ขาดหายไป และเป็นการเปิดประตูให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาอย่างไม่คาดคิด การฝึกขอบคุณควรทำทุกวัน ให้เป็นนิสัยที่จะสร้างให้เป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณอาจเริ่มจากการเขียนบันทึกขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มจากเพื่อน หรือโอกาสเล็กๆที่ผ่านเข้ามา เมื่อฝึกสม่ำเสมอ พลังงานขอบคุณจะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปโดยสิ้นเชิง และทำให้คุณกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ขึ้น การขอบคุณช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลในจิตใจได้ดี เพราะมันช่วยให้คุณมองเห็นความสุขและสิ่งดีๆที่มีอยู่จริง แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก การหาจุดเล็กๆที่น่าขอบคุณก็มีผลมหาศาล สิ่งนี้ทำให้พลังงานของคุณเปิดกว้าง และพร้อมรับสิ่งดีๆจากจักรวาล ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนชีวิตในทางบวกอย่างรวดเร็ว
นอกจากนี้การขอบคุณยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้อื่น เมื่อคุณแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อคนรอบข้าง พลังงานบวกจะสะท้อนกลับมา ผู้คนจะรู้สึกถึงความจริงใจและเชื่อมโยงกับคุณมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีคือแหล่งพลังงานบวกที่จะช่วยส่งเสริมชีวิตของคุณ และทำให้การดึงดูดสิ่งดีๆในชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่น วิธีการง่ายๆในการฝึกขอบคุณคือ การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยคำขอบคุณ คุณอาจพูดกับตัวเอง หรือจดบันทึกว่า วันนี้ฉันขอบคุณ การตั้งเจตนาระหว่างวันด้วยพลังงานขอบคุณ จะทำให้คุณรับรู้สิ่งดีๆได้มากขึ้น นี่คือวิธีที่ช่วยให้จิตใจของคุณโฟกัสไปที่ความเป็นไปได้และความสำเร็จ ทำให้คุณยิ่งใกล้เป้าหมายที่ต้องการได้เร็วขึ้น
อย่าลืมขอบคุณสำหรับสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นด้วย เพราะจักรวาลรับรู้ได้ เมื่อคุณขอบคุณล่วงหน้าสำหรับสิ่งที่หวัง จะส่งพลังงานเชิงบวก และแรงดึงดูดที่แข็งแรง มันคือการแสดงความเชื่อมั่นและความมั่นใจ ว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้นจริงๆ การขอบคุณล่วงหน้าทำให้ใจคุณเปิดกว้างและปลอดโปร่ง และจักรวาลจะตอบสนองด้วยสิ่งดีๆ ที่สอดคล้องกับความรู้สึกนั้น สรุปได้ว่าการขอบคุณคือหนึ่งในเครื่องมือทรงพลังที่สุดของกฎแรงดึงดูด มันไม่เพียงแค่เปลี่ยนพลังงานภายใน แต่ยังเปลี่ยนการรับรู้โลกของคุณ ฝึกขอบคุณทุกวันอย่างจริงใจ และคุณจะเห็นชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เพราะจักรวาลรักและสนับสนุนคนที่รู้จักขอบคุณอย่างแท้จริง เปิดใจแล้วให้พลังงานขอบคุณนำทางชีวิตคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุข
กฎข้อที่ เจ็ด ความสอดคล้องระหว่างความคิด ความรู้สึก การกระทำ คือประตูเปิดพลังจักรวาล ในจักรวาลของแรงดึงดูด พลังงานที่คุณส่งออกมาต้องสอดคล้องจึงจะได้ผล ถ้าคุณคิดว่าคุณคู่ควร แต่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า พลังงานจะตีกันและส่งสัญญาณสับสน หรือถ้าคุณรู้สึกดี แต่กลับกระทำในทางที่ตรงข้าม จักรวาลก็จะตอบกลับแบบไม่แน่นอน การสร้างความสอดคล้องในทุกมิติจะเปลี่ยนพลังของคุณให้มีความคมชัด และดึงดูดสิ่งที่ต้องการได้เร็วขึ้นกว่าที่คุณคิด เริ่มจากความคิด เพราะทุกอย่างเริ่มที่นี่ ความคิดของคุณคือน้ำเสียงที่คุณพูดกับจักรวาล คุณต้องตรวจสอบว่าคุณกำลังคิดอย่างไรกับตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณคิดว่ามันยาก จักรวาลก็จะทำให้มันยากเสมอ แต่ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นไปได้ พลังงานก็จะเปิดทางให้สิ่งนั้นไหลมา เพราะจักรวาลไม่ได้ตัดสิน แค่สะท้อนในสิ่งที่คุณเชื่อจริงๆ ถัดมาคือความรู้สึก จุดนี้สำคัญไม่แพ้ความคิดเลยแม้แต่น้อย คุณอาจพูดว่าฉันมั่งคั่งแล้ว แต่ข้างในรู้สึกกังวลหรือไม่มั่นใจ พลังงานจะสั่นไหว จักรวาลตอบสนองต่อความรู้สึกมากกว่าคำพูด เพราะความรู้สึกคือความถี่ที่แท้จริง ดังนั้นคุณต้องฝึกรู้สึกให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณอยากมี คือการใช้ใจนำมากกว่าปาก และให้พลังงานภายในทำงานแทนคำพูด และแน่นอนการกระทำต้องสะท้อนออกมาจากความคิดและความรู้สึกด้วย หากคุณอยากได้ความรักแต่หลีกเลี่ยงคนที่รักคุณ การกระทำนั้นย้อนแย้งกับสิ่งที่ร้องขอ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณมีค่า จงกล้าแสดงออก และตัดสินใจในแบบที่คนมีคุณค่าจะทำ ลงมือทำอย่างเต็มที่ในแนวทางที่สอดคล้องกับพลังงานของคุณ ไม่ใช่เพราะต้องทำให้ได้ แต่เพราะมันสอดคล้องกับความเป็นคุณ
ความสอดคล้องทั้งสามส่วนนี้จะทำให้คลื่นพลังงานของคุณนิ่งและแม่นยำ คล้ายกับวิทยุที่ปรับความถี่ตรงเป๊ะแล้วเสียงชัดเจนทันที ความคิด ความรู้สึก การกระทำ เปรียบเสมือนสามเหลี่ยมพลังที่ต่อถึงจักรวาล เมื่อทั้งสามด้านเชื่อมตรงกัน จักรวาลจะตอบกลับอย่างราบรื่นและรวดเร็ว ไม่ใช่แค่ในสิ่งเล็กๆ แต่ในเป้าหมายใหญ่ของชีวิตก็เช่นเดียวกัน วิธีฝึกความสอดคล้องคือหมั่นสังเกตและเช็คตัวเองในทุกวัน ถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันคิดตรงกับสิ่งที่ฉันรู้สึกหรือเปล่า สิ่งที่ฉันรู้สึกสะท้อนผ่านการกระทำของฉันไหม เมื่อมีอะไรไม่สอดคล้อง ให้ปรับด้วยความอ่อนโยน ไม่ใช่ตัดสินตัวเอง และยิ่งคุณซื่อสัตย์กับตัวเองเท่าไหร่ พลังงานของคุณจะยิ่งชัดเจนเท่านั้น ความสอดคล้องเป็นเส้นทางลับที่พาคุณเข้าใกล้ชีวิตในฝัน คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องจริงใจและกล้าปรับเมื่อพลังงานเบี้ยว ความจริงในตัวคุณจะสะท้อนผ่านจักรวาลที่ซื่อสัตย์และไม่เคยโกหก หากคุณเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่คุณขอ สิ่งที่คุณขอก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับคุณ และนี่คือกฎแรงดึงดูดในระดับลึกที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล
กฎแรงดึงดูดไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่คือภาษาของจักรวาลที่ตอบสนองต่อพลังงานของเรา เมื่อคุณเข้าใจและใช้อย่างถูกต้อง มันคือเครื่องมือทรงพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งระบบ ไม่ใช่แค่การขอพรลอยๆ แต่คือการจัดระเบียบพลังงานให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ ยิ่งคุณเข้าใจแต่ละกฎในเชิงลึก ยิ่งเหมือนคุณมีรหัสลับในการสื่อสารกับจักรวาล และนั่นจะทำให้ทุกความปรารถนากลายเป็นความจริงได้ในจังหวะของมัน ประโยชน์ของการใช้กฎเหล่านี้คือ การคืนอำนาจให้ตัวเอง คุณไม่ต้องรอให้ใครมาช่วย ไม่ต้องไหว้ขอชะตาฟ้า เพราะเมื่อคุณเข้าใจแรงดึงดูด คุณจะรู้ว่า คุณคือผู้ร่วมสร้างชีวิต และพลังทุกอย่างเริ่มต้นจากภายในคุณ ไม่ใช่ภายนอก ทุกสิ่งที่คุณอยากได้ เริ่มจากการเปลี่ยนพลังที่คุณเป็น อย่าลืมนะว่า ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเร็ว บางวันคุณอาจสั่นไหว บางวันพลังคุณอาจตก แต่อย่ายอมแพ้ กลับมาอยู่กับตัวเอง ฝึกความรู้สึกดีโดยไม่ต้องมีเหตุผล และทำให้คลื่นพลังงานของคุณเป็นที่พักพิงของความสมดุล จักรวาลไม่รีบ แต่ตอบสนองคุณทุกครั้งที่คุณแนบแน่นกับความเชื่อที่ถูกต้อง สุดท้ายนี้ ขอให้คุณใช้กฎแรงดึงดูดด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ฝึกด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความเร่งรีบ ฝึกด้วยความรัก ไม่ใช่ความกลัว ทุกบทเรียนในวันนี้จะฝังแน่นในพลังงานของคุณ และมันจะไม่หายไป ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เหมือนที่จักรวาลเชื่อในคุณเสมอ เพราะคุณคือผู้ร่วมสร้างโลกใบนี้ ในแบบที่สวยงามได้อย่างแท้จริง
พลังแห่งการตื่น